กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงพระอาจารย์พลและลุงพลกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เคยมีประเด็นนะครับ เรื่องของที่ว่าทางลุงพลเคยบอกว่าไม่ใช่ศิษย์สายตรงของพระอาจารย์พล ซึ่งทางพระอาจารย์พลนะครับ ท่านก็รู้สึกว่า ทำไมลุงพลถึงพูดแบบนี้ออกมา ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่าพระอาจารย์พลไปหาลุงพลบ่อยๆ และลุงพลก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า พระอาจารย์พลท่านมีจิตเมตตา ซึ่งท่านก็ช่วยลุงพลมาโดยตลอด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งที่เคยบอกว่าไม่ใช่ศิษย์พระอาจารย์ ซึ่งลุงพลก็นับถือพระอาจารย์เหมือนเดิม และก็นับถือพระทุกองค์ทุกรูปทั่วเมืองไทย ซึ่งโซเชียลก็มองว่าพอลุงพลได้ดีแล้วก็ลืมพระอาจารย์พลไปแล้ว ซึ่งลุงพลก็ตอบว่ามันไม่ใช่นะครับ ซึ่งลุงพลก็ยังเป็นสายบุญของพระอาจารย์พลเหมือนเดิม ซึ่งถ้ามีโอกาสลุงพลก็จะไปทำผ้าป่าสามัคคีที่วัดดานพระอินทร์อีก ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับอาจจะทำให้พระอาจารย์พลท่านน้อยอกน้อยใจหรือเปล่า เพราะท่านก็ได้บอกกับทีมข่าวนะครับว่า ตามที่ลุงพลได้ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ใช่ลูกศิษย์สายตรง และแค่นับถือ ซึ่งทางพระอาจารย์พลก็บอกว่าไม่รู้ว่าทำไมลุงพลถึงพูดแบบนั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว อาตมาก็ยกลุงพลให้เป็นลูกศิษย์ อาตมาก็ไม่คิดว่าลุงพลจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เพราะที่ผ่านมานะครับอาตมาช่วยเหลือในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของการถ่าย เอ็ม วี ล่าสุดของป้าแตน ออกค่าใช้จ่ายไปให้เกือบ เจ็ดแสน บาท และทางพระอาจารย์พลก็ฝากบทกลอนไปให้ลุงพลคิดดังนี้นะครับ จงเตือนตนอย่าให้ใจใครไปทั่ว จะหมองมัวเศร้าใจในภายหลัง พูดอะไรที่ไม่คิดชีวิตพัง ทั้งสติและสตังระวังตน อย่าคบใครมองใครแต่ใบหน้า อย่าตีค่าราคาใครให้สับสน สักวันหนึ่งจะเห็นค่าความเป็นคน ให้เวลาพิสูจน์ผลคนเฝ้ามอง และเชื่อว่าพระอาจารย์พลนะครับ อาจจะมีน้อยใจบ้าง จึงมอบความห่วงใยนี้ให้กับลุงพลนะครับ ผ่านบทกลอนไป ก็ต้องฝากลุงพลนะครับ ว่าบางครั้งลุงพลอาจจะพูดอะไรออกไปที่ไม่ได้คิดอะไร และเชื่อว่าบางคนเขาอาจจะคิดมากก็ได้ หรือลุงพลเองนะครับ รู้ตัวว่าตอนนี้มีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะ จึงพยายามบอกปัด เพราะไม่อยากให้คนที่ใกล้ชิดนะครับ เดือดร้อนก็เป็นไปได้ ซึ่งก็ต้องดูกันต่อนะครับ ว่าทางพระอาจารย์พลกับลุงพลจะปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ